สมัครอะไรนะ สมาชิกใช่ไหม สมัครสมาชิกด้วยนะคะ ข้างหลังดูโฮมดูโฮมใช่ค่ะคุณนิว แล้วก็ไอ้นี่อีกคนหนึ่งค่ะแขกรับเชิญ เพื่อนย่านีค่ะ คุยอยู่กับตำรวจนั่นไม่รู้ พี่เอก พี่ให้เขามาเล่าวีรกรรมย่านีไหมคะว่าตอนเรียนย่านีทำอะไรบ้างเขาเรียนถึงตอนไหนนะคะ เรียนด้วยกันตอนไหน ย่ามึงน่ารัก เสียงปรบมือให้เพื่อนย่านีหน่อย มามามาแสดงตัวหน่อยค่ะ มาเล่าหน่อย หนูอยากถามมาคุยสักสองคำสองคำสองคำพอนะคะ ถามถามหน่อยค่ะ ว่า ย่าหนูเนี่ยดื้อไหมตอนเรียน
ดื้อครับ
พูดสุภาพนะคะพูดสุ
ดื้อครับสองคำ
โอ้โห เล่นตัวซะด้วย จ้างจ้างห้าร้อยปู่คุณปู่อยู่กับหนูก่อน
หลานน่ารักก็ตอนนี้แหละ
แน่นอน <laughs> ย่าแล้วย่าหนูแบบ ย่าหนูแบบเป็นคนแบบยังไงคะ
ย่าเรียนย่าไม่เกเร
เกเรไหม พูดความจริง
ความจริงย่าเรียนเก่งมาก
ฟ้าผ่า เรียนเก่งมากจริงเหรอคะ
โตนี่ตอนตอนเรียนเรียนตามจีบตามจีบย่า
เฮ้ย <laughs> สวยเหรอเหมือนหนูไหมสวยเหมือนหนูไหม
สวยกว่านี้เยอะ
อุ๊ย
จริงๆสวยกว่านี้เยอะ
ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย แล้วแล้วปูหนูถามหน่อย นี่
เรียกอะไรนะเรียกอะไรเรียกอะไร
ค่ะค่ะ พี่พี่พี่เอก
อ่า คุยกันได้
แล้วถามกระซิบหน่อยค่ะกระซิบนะย่ามีแฟนไหมตอนเรียนแบบคบกับใคร ทำไม
คนน่ารักใครๆก็ชอบ
เฮ้ย พูดดังๆเดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
คนน่ารักใครๆก็ชอบ
เขินหน้าแดงมาแล้วน่ะเคยเป็นอะไรกันปะ
รุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องเขินละ
ทำไมคะ
รุ่นนี้รุ่นนี้เดี๋ยวเจอไปพร้อมกันแซยิดแซยิดเจอกันอีก
<laughs> แล้วแล้วตอนย่าเรียนนี่เก่งวิชาอะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเก่งคณิตมากอังกฤษ
คณิตคณิตคณิตนี่อันดับหนึ่ง
จริงเหรอคะ
คณิตอันดับหนึ่ง
ไม่เหมือนหลานเลยงงง คณิตนี่ไม่ได้เลยนะคะหนูแบบค่ะถ้าหนูตั้งใจละ
เขาเรียนเขาเรียนดีแม่แม่แม่เรียนดีแม่เรียนดี
เขาเรียนดี ย่าเรียนดีแล้วแล้วแบบดื้อเกเรต่อยอะไรอย่างงี้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียนเนี่ยเรียนแย่
นิสัยเหมือนหนูเนี่ยหนูแบบเป็นคนแบบ ผู้ชายจะรู้นะคะในห้องเพื่อนผู้ชายในห้องจะรู้เพื่อนผู้หญิงก็จะรู้ว่าแบบหนูแบบจิโก้หน่อยจิโก้แบบขาใหญ่
เฮ้ยย่า
<laughs> เนาะย่าเป็นไหมพูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์
ย่า ย่าเหรอ น่ารักไม่เป็นแบบนี้
อ๋อ เป็นเป็น
เป็นอย่างเดียวแต่พอโตมานี่นะเจอตอนเนี้ย
อะไร
มันนี่มันนี่ มันนี่
เงิน
มันนี่
รักเงิน เผาเล็กน้อยเผาเล็กน้อยเสียง
นิดนึงเอาเรื่องจริงมาคุยไม่ต้องอายไม่ต้องอายเขารู้ต้องทั่วแล้วจริงกันครับ
ค่ะ ค่ะ
มาคุยกับย่าต้องไปมันนี่
รักเงินรักเงินเสียงปรบมือให้คุณปู่หน่อยจ้าประมาณนี้ขอบคุณมากวันนั้นหนูไปเที่ยวแพกับเพื่อนเพื่อนย่านะคะที่เป็นแบบสมัยเรียนเลยตั้งแต่อะไรประถมอะไรเงี้ยก็แบบหนูเผลอได้ยินมาว่าย่าตอนเรียนคือแบบ ย่าแบบคิดเลขเก่งมากแล้วครูนิวบอกว่าบอกเสมอเลยแบบเครื่องคิดเลขประจำ ประจำบริษัท <laughs> คิดเลขเร็วมากนะคะคิดเลขเร็วแบบเร็วจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ตอนที่อยู่กับเพื่อนนะเขาจะเป็นคนที่แบบ คล้ายๆหนูอยู่นะแบบจิโก้แบบตลกอะไรเงี้ยค่ะอืม เพราะว่าแม่จ๋าหนูกับย่าเนี่ยเราก็ ลุยค่ะลุยแล้วก็สู้กัน มาสองสามร้อยวันหนึ่งก็เอาแล้วนะคะตอนนั้นดีใจมากแล้วเปิดหมวกกันได้วันละสองร้อยสามร้อยนะคะก็ดีใจมากแล้ว แต่ว่าวันนี้มีแฟนเพลงรักมากมีแฟนเพลงรักเยอะนะคะหนูจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีคนคนนี้ค่ะ เสียงปรบมือให้ย่านีของหนูหน่อยจ้า
ใหม่นะครับอีกท่านเป็นน้องต้นกล้า
อ๋อ อ๋อค่ะ
ในเงาเสียงของชายเมืองสิงห์อยู่ฝากเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่านักร้องศิลปินนั้น สำคัญอย่างยิ่งคือกำลังใจ นะครับถ้าลุกกันหมดเนี่ยไม่มีกำลังใจเลย
จริงค่ะ
อีกไม่กี่เพลงหรอกครับอยู่เป็นกำลังใจอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้กับน้องต้นกล้า
ค่ะ
นะครับเอาละครับช่วงนี้น้องต้นข้าว
ค่ะ
จะต้องรีบเดินทางไปอีกหนึ่งที่แต่ฝากทิ้งท้ายอีกเนาะ
ใช่อีกสักหนึ่งบทเพลงทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ
ฟังกันเลยครับ
เชิญรับฟังจ้า ขอบคุณค่ะ ได้ ขอบคุณค่ะ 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 ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง หนูแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ รอยยิ้มหลั่งไหล ขอบคุณค่ะ หนูขอ ฝากน้ำท่านข้าวไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขอบคุณค่ะ
สำหรับน้องต้น ถ้าลงจากเวทีต้องขอประทานอภัยพ่อพ่อแม่แม่นะครับ อาจจะไม่อยู่ถ่ายรูปนะครับ
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ของเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ของเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ขอเสียงปรบมือให้กับต้นข้าวสุปรียา
ขอบคุณค่ะ เพิ่งเห็นคุณย่ามาด้วยพี่สาวย่านีนั่งอยู่ตรงนู้นยกมือหน่อย แสดงตัว ย่ามาด้วยค่ะค่ะจบบทจบไปแล้วบทเพลงทิ้งท้ายของเรานะคะครูลอย
ครับผมก็
ค่ะ
หลาย